เอาละครับท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งนี่ตำรวจนะครับสามารถรวบตัว2คนร้ายที่ก่อเหตุนะครับชกหน้าพนักงานสาวปั๊มน้ำมันนะครับจนกระทั่งจมูกเนี่ยฉีกก่อนที่จะชิงเงินค่าเทอมของลูกกว่า 20,000 บาทหลบหนีไปได้ครับเอาไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากกรณีที่มีคนร้ายเนี่ยเป็นชาย2คนขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในปั๊มน้ำมันริมถนนนะครับพหลโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็ทำการกระชากกระเป๋านะครับที่คล้องคอของพนักงานสาวนะครับเกิดนะครับแม่ต้องบอกว่ายื้อแย่งกันขึ้นนะครับทำให้พนักงานสาวคนนี้นะครับดังกล่าวเนี่ยถูกคนร้ายเนี่ยชกเข้าที่บริเวณใบหน้าจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บก่อนที่จะชิงกระเป๋าซึ่งในกระเป๋ามีเงินสดกว่า 20,000 บาทหลบหนีไปเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาล่าสุดครับคดีนี้นะครับเมื่อเวลาประมาณสัก 20 นาฬิกาของวันที่ 22 มีนาคมทางด้านพลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไลนะครับเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยผู้กำกับของสภ.พระอินทราชานะครับพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้มีการควบคุมตัวนายณัชพลนะครับอายุ 25 ปีและก็นายสมศักดิ์ครับอายุ 26 ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังจากที่ติดตามจับกุมตัวได้ที่บ้านพักนะครับทางด้านพลตำรวจตรีโชติวัฒน์ได้เปิดเผยอย่างนี้ครับว่าคดีดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นคดีอุกอาจมากเลยทีเดียวตำรวจก็มีการเร่งสืบสวนจนกระทั่งทราบนะครับว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะจนกระทั่งตามไปจับกุมตัวได้ที่บริเวณบ้านพักในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและก็ย่านสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับพร้อมด้วยของกลางก็ประกอบด้วยรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุและก็เงินสดของผู้เสียหายเนี่ยถูกซุกซ่อนไว้ในกางเกงในนะครับคนร้ายคนที่หนึ่งนะครับมีประวัตินะครับคดีเนี่ยชิงทรัพย์และก็อีกนะครับเคยถูกจับนะครับในคดียาเสพติดอยากให้แม่ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับการของปั๊มน้ำมันเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังนะครับและก็ไม่ควรให้พนักงานเนี่ยพกเงินสดติดตัวในจำนวนมากและควรจะให้พนักงานชายเนี่ยทำงานในช่วงกะกลางคืนเพื่อนะครับไม่ให้เป็นเป้าของคนร้ายหวังจะมาก่อเหตุนั่นเองนะครับขณะที่ทางด้านผู้จัดการปั๊มน้ำมันนะครับก็ระบุว่าน้องเนี่ยนะครับเป็นพนักงานได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้าจมูกเนี่ยฉีกเย็บไป5เข็มหน้าผากก็เย็บไปอีก2เข็มนะครับน้องยังอยู่ในอาการตกใจ และก็อยู่ในความหวาดกลัวมากนะครับซึ่งนะแม่เงินที่ได้ไปนั่นส่วนหนึ่งก็เป็นของน้องเขานะครับจำนวน 20,000 บาท แล้วก็เตรียมที่จะโอนไปเป็นค่าเทอมให้ลูกนะครับก็คนร้ายก็มาก่อเหตุแบบนี้นะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้ทั้งสองคนครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
การดังกล่าวมันเกิดขึ้นยังไงครับ
ก็พนักงานของปั๊มนะครับ เขาก็นอนอยู่ ไม่นอนนะก็รอปั๊มน้ำมันตอนดึก ประมาณตี 2นะครับ แล้วก็ มี เงินอยู่กับตัวซึ่งเป็นเงินของตัวเองไม่เงินปั๊มเพราะเรามีมาตรการอยู่แล้วพอเงินเกิน 2,000 3,000 อะไรเราก็ต้องรีบไปโอนเข้าบริษัท อันนี้เป็นเงินของเขาเองนะครับเขาจะกลับบ้าน แล้วก็มีคนร้าย2 คนนะครับ เขาบอกว่าเขามาขับรถเล่น นะครับแล้วก็ขับรถเลยไปได้เห็นพนักงานเนี่ยอาจจะงีบบ้างอะไรบ้างก็เข้ามาดูลาดเราเสร็จปุ๊บก็เห็นปลอกเงินเข้ามา กระชาก กระเป๋าเงินออกไป ครับแล้วก็บางส่วนก็ตื่นผู้เสียหายก็ตื่น มาก็ ยื้อแย่งกันก็ต่อย ไปหลายทีครับ จนทั้งเนี่ยผู้เสียหายรับบาดเจ็บแล้วก็ต้อง ให้เป็นเราทรัพย์ไปนะครับ ก็เป็นเรื่องคดีชิงทรัพย์ ธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่าเป็นก่อเหตุริมถนนใหญ่ค่อนข้างอุกอาจนะครับ ทางฝ่ายสืบสวนของปจว.พระนครศรีอยุธยามีทั้งกับสืบสวนและฝ่ายสืบสวนของ โรงพักศรีราชานะครับมีทั้งกับชนันควบคุมนะครับแล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำนะครับจนกระทั่งการจับกุมผู้ต้องหาไว้ได้พร้อมของกลางผู้ต้องหาได้2 คนนะครับ คนหนึ่งก็ออกจากคุกมาปี60เรื่องปล้นเหมือนกัน ติดตั้งแต่เด็ก นะครับอีกคนหนึ่งก็ติดเรื่องจำหน่ายยาเสพติด นะครับก็ตีคู่กันนะครับหาเหยื่อนะครับ ก็เป็นภัยอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นมาตรการของรัฐบาลและมาตรการของตำรวจชาตินะครับในการปราบปรามอาชญากรรมที่เกิดขึ้นให้ได้โดยเร็วเพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุอีกนะครับเรื่องนี้เนี่ยท่าน ผู้สั่งการผบ.ตร.นะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับท่าน พลตำรวจเอก กิตรัตน์นะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจโทวีรศักดิ์ แก้วแสงเอกนะครับท่านก็ สั่งการโดยใกล้ชิดนะครับก็เป็นการจับกุมไม่ได้ใช้เวลา30 ชั่วโมง คนร้ายนี่หนีไกลครับ บ้านอยู่แถวสายไหมแถวรังสิตอะไรนู่นแหละนะครับมาก่อเหตุตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ ทีมสืบสวนของทั้ง ของพจ.เองและของโรงพักนะครับที่สามารถติดตามได้รวดเร็วจะได้ไม่ไปก่อเหตุอีกนะครับ
นะครับเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การไหมครับว่าเอาเงินทรัพย์สินทำอะไรครับ
รับสารภาพ เขาก็ <coughs> บอกใช้จ่ายนู่นใช้จ่ายนี่นะครับใช้จ่ายแล้วก็กินเหล้าแจ้งว่าคือผู้ต้องหาเชื่อไม่ได้ เดิมเนี่ยทีแรกเนี่ยเจอมาไม่กี่พันบาท 7-8,000 บาท นะครับแล้วก็บอกหมดแล้ว อ้างว่าล่วงหาย ค้นตัวจริงมันซ่อนไว้ในเกงในเจออีกมาก็ 6-7,000 บาทก็ต้องคืนผู้จ่ายเข้าไปนะครับ นะครับ
อันนี้นายอยากฝากเตือนพนักงานปั๊มยังไงบ้างครับให้ระมัดระวัง
ก็เรื่องเงินที่เก็บอ่ะอันดับแรกนะครับ เรื่องเงินที่เก็บ อันดับแรกให้เก็บให้น้อยสอง ท่านอยู่คนเดียวตอนดึกอันตรายนะท่านต้องมีอย่างว่ามีผู้ชายหรือมีเพื่อนสักคนสองคน อยู่ด้วยกันนะครับสามเรื่องกล้องวงจรปิดปั๊มสำคัญมากครับตำรวจเราเนี่ย <coughs> ในการ ขอเลยในการขอกล้องวงจรปิดเนี่ยค่อนข้างจะ ได้ลำบากคือการไม่อยู่บ้างหรือไม่ได้บ้างอะไรเนี่ยแต่ว่าตำรวจเราไม่มีเจตนานะครับเรื่องนี้นะครับเรามีเรื่องการจับกุมผู้ร้ายแน่นอนครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไล่กล้องกันไปเนี่ยจนทั้งถึงนู่น ไกลครับใช้เวลาพอ